เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม AFK Journey กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงลำดับความสำคัญในการปั้นตัวละครแสงมืดกันหน่อยละกันนะครับว่าเราควรเริ่มปั้นตัวละครแสงมืดตัวไหนเป็นตัวแรกๆ และตัวไหนเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้หลายบทบาทและหลายสถานการณ์มากที่สุด ให้มันคุ้มค่าสุดๆสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนั่นเอง จะมีตัวละครอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวละครแสงมืดตัวแรกๆที่เราควรปั้นมีตัวละครอะไรกันบ้างแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตัวละครแสงมืดที่ผมจะมาแนะนำใน part นี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของสำหรับใครที่ปั้นในช่วงเริ่มต้นที่จะใช้ได้ได้หลายบทบาทครับไม่ว่าจะเป็นการ พี วี อี พี วี พี แล้วก็การตีบอสแล้วปั้นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยในช่วงเริ่มต้นมันสามารถใช้งานได้แล้วมันก็จะเก่งเป็นแบบ โอ พี มากๆครับในกรณีที่เป็นในส่วนของซีซั่นสองและการปลดอาวุธประจำตัวนั่นเองนะครับก็ในตอนนี้ครับปัจจุบันแล้วในส่วนของตัวละครแสงมืดจะมีทั้งหมดแสงสี่ตัวแล้วก็มืดทั้งหมดสามตัวนั่นเองก็รวมไปแล้วทั้งหมดเจ็ดตัวละครซึ่งทั้งเจ็ดตัวละครนี้ครับเพื่อนๆสามารถสุ่มในส่วนของร้านค้าแสงดาวได้หรือจะเอาไปแลกในส่วนของร้านค้ากิลก็ได้เช่นเดียวกันหรืออีกจุดหนึ่งครับนั่นคือในส่วนของการล็อกอินสะสมก็จะมีโอกาสได้รับแสงมืดแต่ส่วนนี้ก็เป็นการ random นะว่าเราจะได้ตัวละครที่เราต้องการหรือเปล่านะครับสำหรับตัวละครแรกที่ผมยกให้เป็นตัวละครที่คุ้มค่ากับการปั้นมากที่สุดและควรเป็นตัวละครเริ่มต้นตัวแรกนะครับผมขอยกให้ในส่วนของตัวละครเฟสโตนะครับต้องบอกเลยครับว่าตัวละครเฟสโตเนี่ยหลังจากที่เราได้ใช้ในส่วนของซีซั่นหนึ่งแล้วก็มาจนกระทั่งซีซั่นสองครับเป็นตัวละครที่คุ้มค่าสำหรับการปั้นมากๆเพราะด้วยความสามารถของตัวละครเฟสโตครับเวลาวางในสนามเนี่ยเขาสามารถแยกร่างได้สองร่างเนาะและเวลาเราเอาตัวละครของเรานะครับไปไว้แถวแนวหลังสำหรับตัวละครเฟสโตนะครับก็จะได้รับ buff ในส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นมาสามารถวางได้ตั้งแต่ตัว damage แล้วก็ตัว support สำหรับหลังแท้งแล้วก็หลังตัว damage นั่นเองซึ่งในส่วนนี้ครับมองได้เลยครับว่าเป็นตัวละครที่คุ้มค่ากับการปั้นมากๆครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลด damage เป็นแท้งอ่าไม่ว่าจะเป็นการวางตำแหน่งครับเป็น formation แบบนี้ครับคือแบบเป็นตัวละครที่ค่อนข้างคุ้มต่อการนำไปใช้งานมากๆและก็ที่สำคัญเป็นตัวละครที่เก่งเลยนะครับเมื่อเรามีเขาแล้วนะครับแล้วก็เขาจะเก่งเป็นพิเศษครับเมื่อเราได้ทำการปลดในส่วนของระดับเทพนิยาย plus นั่นเองเพราะว่าในส่วนของความสามารถของตัวละครเขานะครับในการปลดอาวุธนะครับในส่วนของ skill เองเนี่ยคือถ้าภาพมายาพ่ายแพ้ก่อนตัวเขานะครับเฟสโตเนี่ยจะยั่วยุศัตรูแล้วก็สร้าง damage มากที่สุดแล้วก็สร้าง damage อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ และ stun ศัตรูตัวนั้นครับเป็นระยะเวลา สี่จุดห้า วินาทีอันนี้คือในส่วนของการปลดอาวุธเนาะแล้วก็จะมีการปลดในส่วนเพิ่มเติมก็คือเพิ่ม damage skill เป็นหกร้อยเป็นเจ็ดร้อยแล้วก็ในส่วนของเฟสโตนะครับเรียกภาพมายาตัวใหม่ออกมาหลังจากภาพมายาก่อนหน้านี้พ่ายแพ้นะครับภาพมายาตัวใหม่จะสืบทอดแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของเฟสโต และก็จะทำงานสูงสุดแค่หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้ก็เอาง่ายๆครับเฟสโตอ่ะเริ่มต้นมาเขาจะแยกร่างได้หนึ่งครั้งตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว แล้วก็หลังจากร่างนั้นตาย เขาจะสามารถอัญเชิญร่างในอีกรอบหนึ่งก็คือเอาง่ายๆเฟสโตจะมีอยู่สามตัวไว้ทุกคน คือโคตรจะได้เปรียบอะจากปกติเราวางได้หกใช่ไหมก็จะกลายเป็นเจ็ดอย่างเงี้ยคือถือว่าเป็นตัวละครแทงที่ค่อนข้างโกงนะครับ แล้วก็จะโกงเป็นพิเศษในกรณีที่เราสามารถปลดอาวุธเขาได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการบวก สิบห้า นะ ตัวเขาจะเป็นตัวละครที่ โอ พี มากๆครับ แล้วก็ในส่วนของศักยภาพอื่นๆของเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่คุ้มค่ากับการปั้นแน่นอนครับ และในส่วนของใครที่ปลดในส่วนของระดับเลิศเลอ plus ได้นะครับ ในส่วนของเฟสโตนะครับ และก็ตัวภาพมายาเขานะครับจะถูกวางในแถวเดียวกัน ทั้งคู่จะได้รับในส่วนของโล่เท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack สูงสุดของทั้งคู่ เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้และก็จะคงอยู่สูงสุดไม่เกิน สิบสอง วินาที ก็เอาง่ายครับ ถ้าในกรณีที่เราปั้นสุดๆจริงๆครับสำหรับเฟสโตตัวนี้ครับอยู่ที่ประมาณสี่ล้านแปดนะครับค่า Attack อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนนะครับคิดดูว่าจะได้รับโล่ประมาณเท่าไหร่ของค่า Attack ของเขานะครับก็ถือว่าเป็นโล่ที่ค่อนข้างหนาแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างคุ้มค่ากับการปั้นมากๆเลยนะครับผมตัวต่อมาครับผมตัวที่สองนะครับที่เราจะมาแนะนำครับนั่นคือในส่วนของตัวละครพระแม่สกาลิต้านั่นเอง ต้องบอกก่อนว่าพระแม่สกาลิต้าครับเป็นตัวละครที่ช่วยแบกในส่วนของซีซั่นหนึ่งสำหรับสายฟรีเยอะมากๆครับตั้งแต่ stage ที่เป็นห้าร้อยบวกๆขึ้นมาครับตัวเขาเป็นตัวละครสายนักรบก็จริงครับแต่ความสามารถในการเริ่มต้นมาครับคือเขาเนี่ยจะทำการจ่ายโล่ป้องกันให้กับแท้งแนวหน้าหนึ่งตัวโดยอิงจากค่า เอช พี ของเขานะครับจะทำให้แท้งยืนอยู่ในสนามได้นานยิ่งขึ้นหลังจากที่เขา buff ในส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะทำการลงมาแล้วก็สร้าง damage ใส่กับศัตรูเนาะแล้วก็ในส่วนของสถานะเนี่ยเขาจะไม่โดนผล stun ต่างๆครับก็คือกัน ซี ซี ทั้งหมดนะครับในระหว่างที่เขาทำการจ่าย buff นั่นเองไม่ว่าจะเป็นโดนรวบหรือว่าโดนอะไรก็ตามครับเขาจะไร้ผลเนาะหลังจากการที่จ่าย buff ในส่วนของโล่ให้กับตัวแนวหน้าแล้วแล้วลงมาสร้าง damage แทนนะครับตัวเขานะครับก็จะเป็นตัวที่จะทำ damage ได้ค่อนข้างดีมากๆเนาะอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของการทำ damage ใส่ skill มีการผลักศัตรูนะครับมีการรวบศัตรูเนี่ยก็จัดว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างคุ้มนะครับแล้วก็ได้มาเริ่มต้นสามารถใช้งานได้เลยครับเพราะว่าในส่วนของความสามารถในการจ่ายโล่ให้กับพันธมิตรที่อ่อนแอที่สุดนะครับก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง โอ พี อยู่แล้วเนาะแล้วก็ในกรณีที่เราสามารถปลดอาวุธได้นะครับสำหรับระดับที่เป็นเทพนิยาย plus นะครับคือสกาลิต้าเนี่ยจะสร้าง damage จริงนะครับถ้ามีพันธมิตรที่ไม่ได้ถูกเรียกออกมารอดชีวิตอย่างน้อยสี่ตัวนะครับนอกเหนือจากตัวเธอนะครับบนสนามรบเนาะอันนี้จะเป็น passive ความสามารถแล้วก็ในส่วนของความสามารถที่น่าสนใจครับก็คือในส่วนของ skill สกาลิต้าครับจะทำการผลักศัตรูที่ไม่ใช่บอสนะครับที่มี เอช พี ต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราส่วน เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกจากสนามรบศัตรูที่ถูกส่งออกไปจากการต่อสู้ด้วยวิธีนี้ครับจะไม่สามารถกลับมาได้นะครับและจะถือว่าพ่ายแพ้นั่นเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้าง โอ พี นะเริ่มต้นมาคือสามารถใช้งานได้เลยแล้วก็จะเก่งมากๆในกรณีที่เราปลดในส่วนของระดับเทพนิยาย plus นั่นเองเพราะว่าเราสามารถปลดในส่วนของ skill อี เอ็กซ์ นะถือว่าค่อนข้างคุ้มกับการลงทุนมากๆครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ช่วยให้เราสามารถจบในส่วนของด่านห้วงลึกนะครับบททดสอบห้วงลึกก็คือจบได้แล้วก็ถ้าสองตัวเนี้ยรวมตัวกันครับทั้งเฟสโตแล้วก็สกาลิตาบอกเลยว่า <laughs> ทีมบัค ชัดๆเลยนะครับเซต full team อย่างเงี้ยคือว่าเป็นอีกเซตหนึ่งที่ค่อนข้างโกงมากๆเลยนะครับผมตัวละครตัวที่สามครับที่ได้รับความนิยมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นบทบาทพิเศษสำหรับซีซั่นสองครับนั่นก็คือในส่วนของตัวละครทารินนะครับทารินได้รับความนิยมเมื่อขึ้นมาอยู่ในส่วนของซีซั่นสองนะครับก็คือตัวเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่ได้ใช้งานค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นการทำ damage เวทนะครับแล้วก็การคืนชีพคือเขานะครับเปรียบเสมือนนกฟีนิกซ์นะครับก็คือตายไปแล้วครับเขาก็สามารถฟื้นคืนกลับมาเนาะแล้วก็ในส่วนของ skill ของเขาครับก็คือทารินจะบินไปยังช่องตรงกลางที่กำหนดนะครับแล้วก็ใช้ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นะครับของเธอและพลังงาน สองร้อยห้าสิบ หน่วย เพื่อยิงเปลวไฟ ห้า ช่องนะครับทำ damage ใส่ศัตรูนะซึ่งเป็น damage ที่ค่อนข้างโกงนะครับเพราะว่ามันเป็นความสามารถในการโจมตีทั่วสนามเนาะแล้วก็ในส่วนของ skill อื่นๆครับสามารถใช้งานได้เลย แต่ในส่วนของเริ่มต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับแต่จะดีเป็นพิเศษในกรณีที่เราปลดในส่วนของอาวุธ แล้วก็สามารถใช้ได้หลายบทบาทมากๆไม่ว่าจะเป็นการ พี วี อี พี วี พี แล้วก็การตีบอสนั่นเอง แล้วก็ตัวเขาครับจะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยก็เมื่อในส่วนของการปลดเทพนิยาย plus นะครับทารินจะมอบเปลวไฟอมตะให้กับฮีโร่พันธมิตรที่อยู่หน้าสุดนะครับนี่ตำแหน่งตรงนี้นะครับอยู่หน้าสุดนอกเหนือจากตัวเธอนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งสิ้นสุดการต่อสู้เนี่ยผู้ถือเปลวไฟอมตะจะสร้าง damage อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของตนนะครับต่อวินาทีใส่ศัตรูที่ติดกันนะครับและฟื้นคืน เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่สร้างทุกครั้งที่ผู้ถือได้รับการรักษาเป็นจำนวน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของตน ซึ่งเชื้อไฟนะครับจะถูกสร้างขึ้นจากผู้ถือเพื่อเสริมเปลวไฟอมตะให้กับทารินอย่างถาวร แล้วก็ทำ damage สร้างขึ้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับกันไม่เกิน สาม ครั้งก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ในกรณีที่เราปลดในส่วนของอาวุธนะครับในส่วนของอาวุธ Exclusive นะครับก็จะเป็น skill พิเศษเนาะก็คือ เป็น buff ประมาณนี้นะครับก็ที่อ่านไปข้างต้นนี้สำหรับเริ่มเลเวลหนึ่งเนาะแล้วก็เลเวลห้าแล้วก็สิบห้านั่นเองก็สำหรับใครที่ปลดก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ค่อนข้างโกงนะครับผมสำหรับตัวละครทารินนั่นเองตัวที่สามเนาะอย่างต่อมาครับตัวที่สี่ที่เราพูดถึงนะครับผมนั่นคือในส่วนของตัวละครไรเนียนะครับตัวละครไรเนียเป็นตัว support ที่ดีมากๆในส่วนของการตีบอสนะครับแต่ตอนนี้ก็มีผู้ท้าชิงขึ้นมาอีกหนึ่งตัวละครครับสำหรับซินแบกเดี๋ยวเราค่อยมาเปรียบเทียบกันนะว่าในส่วนของไรเนียกับซินแบกเนี่ยเป็นแบบไหนกันบ้างแต่ต้องบอกกันก่อนว่าทั้งสองตัวละครเก่งพอๆกันนะครับแต่เก่งคนละแบบนะครับแล้วก็บทบาทก็คือถ้าเป็นแบบสายฟรีกับสายเติมอ่ะลงทุนกับอะไรอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะมีตัวละครที่สามารถมาชดเชยตำแหน่งต่างๆได้นะครับแต่เราขอพูดถึงในส่วนของตัวละครไรเนียก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครไรเนียครับจัดว่าเป็นตัวละครที่ all around นะครับก็คือหลักๆแล้วเขามีความสามารถในการสลับตำแหน่งกับศัตรูนะครับก็คือเอาตัวเรากับตัวเขานะครับสลับตำแหน่งการสามารถเอาศัตรูที่อยู่แนวหลังนะครับมาอยู่ตรงกลางวงของเราแล้วก็รุมกระทืบได้แล้วก็มีความสามารถในการดึงศัตรูนะครับไปอยู่ในมิติของตนเอง จะไปด้วยก็ได้นะครับไปทำ damage กับศัตรูในมิติประมาณสิบวิแล้วค่อยกลับมาหรือว่าจะดึงศัตรูตัวนั้นไปมิติคนเดียวก็ได้เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นการปิดผนึกศัตรูออกไปหนึ่งตำแหน่งครับทำให้เราสามารถสู้กับศัตรูแค่สี่ตำแหน่งเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะดึงตัวละครตัวไหนของฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะว่ามันจะมีในส่วนของสมการสมมาตรเนาะจะดึงไปเพื่อสู้หรือว่าจะดึงไปเพื่อผนึกความสามารถไว้เฉยๆแล้วก็ในกรณีที่เป็นในส่วนของระดับเทพนิยาย plus ตัวเขานะครับจะสามารถเพิ่มในส่วนของทำ damage กับบอสเนี่ยแรงขึ้นอีกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำให้ทีมเราเนี่ยสามารถตีบอสได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเองก็จัดว่าเป็นตัวละครตีบอสได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครไรเนียแต่ก็มี วิธีการใช้หน่อยนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่เงื่อนไขการใช้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ใช้งานค่อนข้างยากขึ้นอยู่กับการวาง formation ทีมของเราล้วนๆเลยว่าเราจะวางทีมแบบไหนวางตำแหน่งยังไงนะครับสำหรับการนำตัวละครไรเนียไปใช้ประโยชน์นั่นเองตัวละครต่อมานะครับผมนั่นก็คือในส่วนของตัวละครดันลิงนะครับตัวละครดันลิงจัดว่าเป็นหนึ่งตัวละครใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามาภายในตัวเกมนะครับหลักๆแล้วนะครับความสามารถของเขาค่อนข้างที่จะโกงก็คือในส่วนของการผนึกการ heal แล้วก็ผนึกท่าไม้ตายแต่ก็ต้องบอกก่อนก่อนว่าตัวละครดันลิงเป็นตัวละครที่มีเงื่อนไขการใช้งานค่อนข้างสูงแล้วก็ระดับการปลดจะต้องสูงพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าผมได้ใช้ตัวละครดันลิงที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับถามว่ามันสามารถใช้งานในการผ่านด่านได้ไหมมันก็ผ่านได้บางด่านครับแต่ถ้าระดับที่ต้องเจอที่สูงขึ้นหรือว่าการ พี วี พี กับตัวละครที่มันค่อนข้างโหดขึ้นนะครับตัวเขายังไม่สามารถยืนในสนามได้นานพอที่จะยื้อในส่วนนี้ได้นะครับเพราะว่าความสามารถในการผนึกเขาเนี่ยจะคงอยู่ก็ต่อเมื่อตัวเขาอยู่นั่นเองแต่ถ้าตัวเขาโดนตีธรรมดาจนตายเนี่ยความสามารถในการผนึกไม่ว่าจะเป็น ultimate หรือว่าการ heal นะครับก็จะหายไปทันทีนะซึ่งในส่วนนี้ครับก็สำหรับใครที่ปั้นสูงจริงๆก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างถึกและก็ค่อนข้างโกงแต่เงื่อนไขการใช้งานค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับเหมาะสำหรับการแก้ทางตัวละครไม่ว่าจะเป็น พี วี พี แล้วก็ พี วี อี นั่นเองหลักๆคือเราจะต้องปั้นสุดนั่นแหละเอาง่ายครับทุกคนคือต้องปั้นสุดนิดหนึ่งนะครับหรือว่าก็ต้องปลดในส่วนของระดับเทพนิยาย plus ขึ้นไปถึงจะเป็นตัวละครที่คุ้มค่ากับการใช้งานมากๆครับอ่าก็ถือว่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแสงมืดเนาะแล้วก็มีตัวอื่นนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าตัวที่ผมจะพูดต่อจากนี้ครับก็เป็นตัวที่ดีเหมือนกันแต่เงื่อนไขการใช้งานยากแล้วก็ควรปลดระดับที่สูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวละครไดโอเนลนะครับตัวละครไดโอเนลเอาไปเล่น พี วี พี เอาไปตีบอสแล้วก็ พี วี อี ได้ค่อนข้างดีแต่เงื่อนไขเขาก็อยู่ที่ skill นั่นแหละครับทุกคนก็คือว่า เขาจะต้องใช้ ultimate ให้ได้นะครับแล้วก็เมื่อเขาใช้ ultimate ได้ครับ damage ที่เขาสร้างได้มันจะค่อนข้างโกงมากๆในส่วนของ skill แล้วก็ความสามารถอื่นๆเป็นตัวละครที่ควรปลดช่วงหลังๆแล้วแหละเอาง่ายก็คือมันต้องสุดไว้ทุกคนถ้าจะเล่นจริงถ้าไม่ได้อวยนะคือต้องสุดนะครับถึงจะสามารถใช้ศักยภาพสูงสุดของตัวละครเขาได้นะครับนี่เพราะว่ามันจะมีในส่วนของการเพิ่มประหาร ยี่สิบ หน่วยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับอันนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นยากหน่อยนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวละคร Berial นะครับ ก็เป็นตัวมืดที่ค่อนข้างปั่นป่วนเพราะว่าจะเอาไปเล่นในส่วนของเงาของศัตรูนะแล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูแต่เงื่อนไขก็คือว่าต้องปั้นสุดเช่นเดียวกันครับถ้าอยากใช้ศักยภาพสูงสุดของเขาจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ลงทุนได้นะแต่ต้องสุดจริงๆอ่ะถึงจะคุ้มแต่ถ้าจะเล่นแบบสายฟรีนะก็ตามลำดับที่ผมเรียงไว้ให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดประมาณนี้นั่นเองโอเคครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลำดับการปั้นตัวละครแสงมืดสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยและก็สุลต่านก็หวังว่าใน part นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะถ้าผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนชื่นชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันไว้ด้วย แล้วเราไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ